สวัสดีค่ะ ไป สวัสดีค่ะ
เก็บเห็ดแล้วเด้อค่ะเด้อ
พอละ
เบิ่งมื้อนี้ว่ามันสิได้บ่ เมื่อวานนี่มานี่ฝนตก
เมื่อวานฝนตกแฮงเกิน
ก็เลยพากันมาเก็บแป๊บเดียวเนาะ ก็เลยออกไปเนาะ เมื่อวานนี่เนาะ ได้เห็ดบ่กี่ดอก
เดียว เดี๋ยวก็ได้ดอกแต่ดอกงามๆ ได้ล่ะ
ได้เห็ดบ่กี่ดอกเองเมื่อวานนี่
กินว่าหันเด้
บ่ งามนี่แหละเนาะ
งามอยู่นี่ หักเตือกก็เป็น ก็เป็น ก็คนสากมันขึ้น
มันคนเกือบเหยียบบ่ ปูอยู่เนาะ แก้วดีๆ พี่เอกตัดละเอียดละเอียด ตัดงามงาม
เจอสันน่ะสิหนาว
อ่อนซ้อยว่าซั่น พี่เอกตัด
งามเนาะ
งามอยู่เด้อ
เอ้ย ใหญ่อยู่เด้อ ป่าทางฝั่งนั้นมันต้องมีเนาะ
มี มีจ้ะ มี ตรงนั้นต้องมี เพราะว่าเฮาบ่ได้เข้าหา
เฮาบ่ได้หาเลย เมื่อวานฟ้าฮ้องว่าซั่น
เขาฮอดป่าเห็ดแล้วก็กลับโลดเนาะ
ไปเด้อนี่
ขวดออกมันได้น้อยวะ
เออ บ่ บ่ แข็งว่าซั่น
คือดอกซ้ำนี่แหละวะเนาะ
แข็งบ่มีฮอดหนอน ถ้าเก็บมื้อแรกค่อยอลังเนาะ
แม่น เดี๋ยวๆๆ ใจเย็น
โอ้ย อันนี้มันก็เป็นแนวนี้
มันแตกเหรอ
เออ มันเป็นนั่นบีซา เอาบ่
แล้วแต่
เอาไปตากเนาะ
โอ้ย จุ่มมันนี่ก็สิตากว่ะ
โน่ ตากได้แห้งขาว
งามงามเลย
แห้ง
ฮะ
นี่เนาะ
งาม อันนี้งาม น่ารักน่าชัง
เฮาไปเมืองคอกม้าจักหน่อยบ่
ไป เก็บตรงนี้แล้วเฮาก็ยังโค้งไป
ย่างไปคอกม้าเนาะ
มองรอยดอกเจ้า อันนี้มันเห็ดหนังไก่เด้อค่ะ ดอกบักใหญ่
เอ้า มีดคือบ่เข้า ดอกงามอยู่ดอกบ่เจียนะ
เลย ดอกใหญ่
ดอกใหญ่เกิน เอาผุ่น น้ำตาลเห็ดบ่ มังดอกเห็ดนี่ ดอกใหญ่มากเด้นี่ มากเด้นี่
เอาก่อนจ้ะ
ดอกงามเนาะ ใหญ่คัก ตามมา ตามมา
โทษ ดอกยาวๆ เนาะ เข้ากล้องบ่ถืกทาง ผู้เก็บน่าจะไปทางพุ้น
หาสั่นไปก็ได้ บ่ได้ยากนี่ล่ะ
อ่ะ
งามคัก งามคัก นะ
อันนั้นมันเฒ่าบ่
แต่
มันเฒ่า
โน มันหัวก็ขึ้น ที่เฒ่าจังใด เห็ดมันหัวก็ขึ้น ป่าอื่นน่ะบ่แน่ เพราะว่าป่านี่มันหัวก็ขึ้น
อันนี้มันขึ้นบ่ได้เนาะ
เออ อันนี้
มันคาหญ้า
มันมายองมาแยง
มันคาหญ้า
วิ มันมายองมาแยงอัน นี่เห็นบ่ แซ่บเด้อนี่ เดี๋ยวลาบมื้อเช้าแซ่บไปซั่น เอาทางนี้ ทางนี้ ทางนี้
จักสิกินทางใด
พุ้น
บ่ตัดขาบ่
ตัดแล้วเด้ อย่าเฟิ่ม อย่าเฟิ่ม อย่าเฟิ่ม
อันนี้ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ก่อน เอาดอกน้อยก่อน
ดอกน้อยก่อน
มันสิไล่เป็นสายไป
อุ้ย ค่อยแวะไปเบิ่งอันเห็ดนางรมก่อนนั้นนำเนาะ เห็ดนางฟ้าก่อนนั้นนำเนาะ
แม่น
ก่อนกินข้าง
ๆ แม่น มาฮอดแล้วเด้อ
โอ้ย งามคัก
เอาสารพัดเห็ดบ่มื้อนี้
เอาก็ได้
อ่ะ อันนี้มันดอกใหญ่สิเฒ่าแล้วตอนนี้
โน่ บ่ทันได้เฒ่ามั้ง
ยังบ่ทันได้เฒ่าแฮง เดี๋ยวเบิ่งก่อน
สวย วี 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 วี
อันนี้ล่ะที่หม่องเขาเก็บรอยดอกมันก็เป็นแบบนี้ล่ะพี่ยา แบบสีเดียวกันเลย อันเดียวกันเลย สวย สวย แม่นบ่ เฮามาสองพี่น้องเฮานี่หมานหมานเด้อพี่น้องเด้อ หม่องนี้ล่ะที่พี่ยาว่าหม่องรอยดอก
เอ้ย
งามงามเลยค่ะ งามคักเนาะ มันก็สิเป็นสีเทาๆ แน่ล่ะบ่
บ่ล่ะ มันงามมาสั่น
ได้ดูเบิ่งท้องมันเด้อ
ได้อยู่ ได้อยู่
เออ ได้อยู่นะ ให้ยายตาก
โอ๊ย ยายนี่แหละสิตากมื้อนี้ เพราะว่ายายมีเวลา
แม่นนะ กอดต้นไม้ทาย
กอดเสาไห้บ่
งามเนาะ
กอดเสาไห้บ่
บ่ล่ะ มันเลี้ยงไห้
จักแล้ว
ดอกนี้ก่อน ดอกนี้ก่อน
เดี๋ยวอยู่ใส่
นี่เด้อ
โอ้ ดอกบักใหญ่บ่เห็นยังไง
ซ่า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  ใจเย็น
หลายเนาะ หลายเนาะ งามนำ ทางนี้คนมามาได้กิน
คนมามา พอคนจะไปเก็บตั้งแต่อยู่หม่อง
คนไปเก็บอยู่ตรงหนทางผู้เฒ่า
หนทางน่ะ แอบอยู่หนทางน่ะ
ผู้เฒ่าสิไปเก็บอยู่ตรงหนทาง
เพราะเขาพาหลานมาเล่นนี่ มาเล่นป่าเด้ เขาก็ต้องเก็บอยู่ตรงนั้น อุ้ย สวยๆ เลยค่ะ อันนี้เห็ดกอแดงจ้ะ อยากเก็บเด้เนาะ ดู สังเกตเหตุการณ์เริ่มเป็นตาบ่ โอ้ย มีแต่บวมแต่เนาะ
ได้อยู่ ได้อยู่
ขาแน่นๆ บ่
ขาแน่นๆ ได้อยู่ ได้อยู่
โอ้
โอ้ ไม้ก็ได้ แต่มันมาซอยตีนซอยมือดี
เคลียร์ โอ้ ตากได้เลยนี่เนาะ เจ้าสิตาก เจ้าตากได้อยู่นี่
ตาก สิไปตาก
แต่ว่าเอาน้ำมันออกเนาะ
สิเอาอันนี้มันออกก่อนนี่ นี่อันนี้มัน เอาเฟิร์ม
เอาวางไว้ขี้ดิน ก่อนนะจ๊ะ เอาวางไว้ขี้ดิน
นี่แม่ไม้มา
โอ้
โอ้ แน่นแน่น
คือดอกใหญ่แฮงแต่พี่ยาดอกนี่ มื้อก่อนนี่ สามมื้อที่แล้วมันคือสิจุ่มใหญ่แฮงเนาะ
แต่เฮาบ่เห็นมัน ปัญหาของมัน
บ่แม่น บ่ เฮาบ่ได้
คิดว่าคนต้องหา
เฮาบ่ได้มาทางนี้จักเทื่อ
แม่น โอ้ ดีดีดี เอาไปตาก แฮงบานจังซี่แฮงหอมเด้อ เห็ดอันนี้
นั่นล่ะ
ตากนุ่มๆ นี่สิบ่แซ่บเลย
บ่ได้ดอกพี่ยา
จับเบิ่ง โอ้ นิ่มเกินนะ บ่ได้
แม่น
บ่
เก็บเห็ดได้แล้วจ้ะ
นี่ ทำจังใด
อันนึงมันอันนั้นเลยพี่ยา อันนั้นรัดมันไว้
มันเกิดอยู่ในเสียกซื่อๆ เห็นบ่ สวย
โอ้ ดอกนี้ขึ้นบ่ได้เนาะ
นี่เด้ บ่ได้ยากเลยล่ะ ตัดสายสะดือเลยจ้ะ <laughs> ตัดสายสะดือเลย บ่ได้ยาก พุ้นเห็นบ่
มีสองดอกกัน
เออ มันมานำกัน
ติดกัน เป็น
ติดกัน โอ้ย มันเป็นเชือก อู้ งามเนาะ
ละเอียดอ่อน
แข็ง นะคะ แข็ง แข็งเกิน
เดี๋ยวมาหอมดู
เนาะ
งามเลยจ้ะ
อ่ะ บักใหญ่ดิ เพิ่นบอกขา
บานบ่ ก้นบ่เฒ่าแล้วเนาะ
โอ้ย บ่เฒ่า บ่เฒ่า
ตากได้อยู่ พอดี
บ่ตากแล้วเนี่ย
บ่ตากสิไปหยังพี่ยา
ผัดให้แฟนกิน
โอ้ย กินแต่เห็ด ดอกงามมันนี่ล่ะพี่ยา มันเป็นเห็ดลูกเคิ่งเนาะ เป็นแต่เมียแท้
จะถ่ายลวงมาเด้อ เทียนสนามหญ้ามันนี่
คือเสียงเศร้าแท้
บ่ล่ะ
เบิ่งอันนี้มันอยู่กับเห็ดขอนสนนะ
บ่จ้า บ่เอาดอก หลายๆ มันบ่มีฮากเนาะ
มันล้มซื่อ
เออ มันบ่มีฮาก มันเลยหงอย
มันหงอย ลมพัดมันเลยหงอย ปรับสภาพตามเอาก็ทัน เดี๋ยวก็ท่อมแปดก็ไปทางท่อมแปด เห็ดเผิ่งก็ไปทางเห็ดเผิ่ง ตัดอยู่หม่องเก็บ มันยังบ่ได้ยกกล้อง ก็เลยปรับสภาพตาบ่ทัน ฮะ
โอ้ย งามคัก โอ้ย หักเบิดกรอบกรอบใช่แล้วบัดนี้ ไม่จื้อ
มันบางบ่
บ่บาง มันกรอบ
เอามาพี่
เต็ม
ดอกน้อยๆ
มันจะดอกใหญ่ๆ
เอ้า เพราะว่าบ่ได้เอาถุงมือมา
ถุงมือเอามา เต็มถุงเสื้ออยู่
บ่
เต็มถุงเสื้ออยู่ถุงมือ
มือแหม เขาทั้งพุ่นดา คนกับเห็ดกล้องเขาก็ถือทางกัน
พุ่น พุ่น เต็ม
เอ้า เยี่ยมนออก
ดอกงามคัก
นี่บอกเขาเอิ้นว่าดอกงามเห็ดอันนี้
เออ ดอกซ้ำนี่แหละเขากำลังกินนี่
โอ้ย
มันจังบ่อันนั้น มันจังบ่เหนียว
ใส่เวลาเป็นชั่วโมงล่ะ
เนี่ย
แม่นบ่
บ่ ฝนตกบ่มี
มันจังสิเข้าไปลี้ในหั่นแม่นบ่
บ่ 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 ฝนตกบ่มี ถ้าฝนบ่ตกอะ หวาย
หลายคักว่ะ
มึงจะจื้อบาด เอาอีหยังก็หลุดมา โอ้ย สวดๆ
เนี่ยสวดๆ ลง
สวยสวย ดอกแข็งเลย
แข็งบ่
โอ้
ใหญ่อยู่เด้อ
ปาดทิโต
ปาด อวบๆ เลยเนาะ
ปาดทิโต
ซ่าซ่า ได้เบิ่งท้องมันดู โอเค
งามค่ะ
เท่าบ่
บ่
พ่อตากบ่
เอาไปตาก เออ
พ่อตากพอดีสมัย พ่อบ่เสียดายว่าบ่เฒ่า โอ้ บ่นุ่มจังสินะ ตากได้
มา
ไปเด้อ
เห็ดสอดนี่ โอ้ย สุดซึ้งเลยนะ
แห้งๆ แล้วนี่ อันนี้ตากได้ทั้งหมดมันเนาะ มันบ่
เนาะ อันนี้ต้องเอาออก
เอา มันบ่เหลียงได้ล่ะ
บ่เหลียงแต่ก็บ่
ยามไอ้ตะวันตากมันบ่เอามูสมันออกไปย่ามันก็ได้อยู่
ได้ แต่ความเป็นจริงเฮาบ่มัก
บ่
ยามเฮาเอามาแช่มันสิเป็นเละๆ
บ่ อ่ะ แพ็คคู่นั่นนี่ เอาเพื่อเอายากแท้
หากมันนี่
ดอกนุ่มๆ พอเสียดายว่าสิตาก คือสิบ่ตากตัวไหน ดอกส่ำนี้เนาะ บ่ทันได้เหลือง ดอกนุ่มก็เมื่อกี้อยู่ ก็หมู่เดียวกันอะ ก็หมู่เดียวกัน อยู่หมู่เดียวกัน
จ้ะ คือว่า
คือบ่ได้ก็เอาตะขานไปตากบ่ได้เพีย
ได้
นั่น
โอ้ย เอาโทษ
โอ้ บ่ต้องเอาโทษ เอาไว้เธอเป็นเสียซะเพีย
ไว้เธอเป็นเสียซะ
อยู่นี่ล่ะเด้อ
หลายๆ เขาบ่ได้มาทางนี้เลยเนาะ
บ่
เห็ดอันนั้นไหม เห็ดเผิ้งใหญ่ไหม
ตาย่างส่ำนั้นก็เต็มกะต่าแบกออกจากป่าบ่ไหวอยู่
เห็ดเผิ้งใหญ่ไหม เขาบ่ได้มา
แบกเห็ดจะว่าเอ็นขึ้นนะ เอ็นเขาเปียงเลย แต่ละมื้อ
แม่แล้วผู้ถือกล้องกับผู้ถือเห็ด
เก็บซอยบ่ บ่ บ่ได้ แต่ว่าบ่ปาดขาได้ดึง
บ่ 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 ได้เก็บเอง เอาบ่ได้ฟ้าวเต็มอยู่พุ่นน่ะ
อ่ะ
ดอกใหญ่ดีเนาะ
แม่น เพราะว่าตรงนี้บ่มีคนมาจับมันเด้
จะเพิ่ม
ฮอดบ่เห็นฮอดเห็ด
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา เดี๋ยว
โอ้ น้ำ
แล้วจับ เดี๋ยวสิจับดอก มันมีแต่หนาม
ใช่
เด้ มื้อนี้เด้ มีแต่เห็ดจ้ะ เห็ดปวกไก่น้อย บ่ต้องเอาเบิดซุดอกดอก บางนี่มันหัวก็เกิด
ขามันยาวอยู่เนาะ
เออ มันหัวก็เกิด บางฝนตกนี่
อันนี้คล้ายๆ มันสิเฒ่าบ่
อันนี้คล้ายๆ มันสิเกิดก่อนหมู่เด้อนี่
เนาะ
พุ่นน่ะเต็มอยู่
แล้วมันนี่
ลายให้ เอาให้เอาไปตาก
ใช่ปู
ตากเห็ดปอเปี๊ยะ อร่อยจังเลยเด้
ระวังหนามบัก
บ่เป็นหยัง หนามรุ่นนี้ปักบ่เข้า
รุ่นนางหยาบแล้ววะ
ปานสักยันต์
รุ่นนางหยาบแล้ววะ
รุ่นนางหยาบ นี่ ปานสักยันต์พุ่นเลย พูนเงานี่
ใจเย็น ไว้พี่ย่า เอาออกนะ
ออกก็ได้ บ่เอาเมียบ้านนำได้ล่ะ
ดอกใหญ่เนาะ
ป๊าด พุ่นน่ะเต็มอยู่
ว่ามันดอกใหม่
ป้าบักชาเต้นนี่มันแซ่บเด้อ เห็ด มันสิหอมกว่ากันนะ
แม่น
คันมีต้นมะเกาลัดเห็ดสิแซ่บ
นี่ ตรงนี้ก่อน ดอกนี้ก่อน นี่กล้องมีดอกดิ
เห็ดปวกไก่น้อย พุ่นดอก
ดอกน้อยโพดเว้ย
บ่ละ
ทายกับบ่ ตากล้องบ่ถนัดเห็ดอันนี้แหม
แต่ว่าผู้เจ็บมากๆ บ่
ตากล้องนี่ถนัดเห็ดใหญ่ๆ บ่ถนัดเด็ก
ผู้เจ็บ ผู้เจ็บหาแต่นี่วะ
แต่ผู้เก็บ อยากหาแต่เห็ดอันนี้
มันก็ขาจ่อยให้
เป็นตาได้บ่
อู้ ได้ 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 ได้
ขาอวบอยู่บ่โอ้ย
อู้
ขาอวบอยู่เด้อ
ดี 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 ยังแข็งแข็งอยู่เลย
แต่ว่าหัวมันทางแมงกินซื่อเนาะ
นิดหน่อย
ฮะ
ได้ดอกนึง พูด
เอาเอาไม้พุ่น ขามคันขานบวบมาต่อเด้อ เอาปะ
ไปผมมันก่อน มันสิตากนานแห้งแล้ว
ต้องเอามันออกไปย่านเป็นเสียซะ
เนาะ เออ
อันนี้ดอกน้อยๆ ปิ๊ๆ
มันล้ม แต่ว่ามันแข็งนะ
พูด ตัดออกครึ่ง เบิ่งนี่มันล้มบ่
อันนี้มันล้ม เออ เดี๋ยวเงามันนี่เดียว ตีนมัน
เออ มันอยู่หน่อยเนาะ บางมือบางเห็ดเบิดค่ะ
มันล้มแล้วมันไปเนาะ นี่มันคาบักกี้
แม่นวะ
แม่น
คือมันยุ่งบ่นี่พี่ บินอยู่นี่
จักบ่รู้ เห็นไหม
โอ้ รุ่นตากตัวนี้
เออ เอาไปตาก
บ่เป็นตาได้ดอกพี่ ไปซ่าๆ ได้พี่น้อง ซ่าๆ ดอกนี้สิได้อยู่
ได้ แข็งปังเลย
โอ้ย กะสิรุ่นตากคือเอาล่ะพี่
วิ เอาไปตาก ไม้พอปู
เอาเบิ่งได้บ่พี่ยะ แข็ง คือบ่แข็ง
ได้ละเนาะ
ได้ตะขาบ่
ได้เบิดนะเนาะ พุ่น
โอ้ย
สิเบิ่งก่อนว่าทางในมันเละบ่
ได้ปะ
ได้ เอาไปตาก นี่กำลังหอมเด้นี่ หอม
เผิ่งอหย่างมันเป็นขาวๆ แบบนี้
เห็ดเผิ่งบักเกาลัดมันเป็นสิล่ะ
บ่
เออ ต้นบักเกาลัดมันเป็นสิล่ะ ดอกมัน
โอ้ย
เนาะ บ่ได้
บ่ได้ บ่เอา
เห็ดบักเกาลัดมันสีนี่นะ
โอ้ย ดอกพ่อตา
ได้อยู่ ได้อยู่ ไปแจอยู่เฮียนดอก นี่ดิ อันนี้ อู้ อันนี้ขาใหญ่
อันนี้ยังบ่ อันนี้กระตากคือกันเนาะ
ได้อยู่
อ่ะ
มาต่อ EP 2 สวัสดีค่ะ
คลิปแรกมันสิยาวโลดพี่น้อง ก็เลยสิตัดคลิปใหม่แม่นอยู่ ก็สิเฮ็ดเป็นคลิปที่ 2 เด้อค่ะ บัดนี้ค่ะ
มันหลายอยู่ พี่ ดอกบักงาม